สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ความร้อนแรงนะในตะวันออกกลางเนี่ยบางที่ก็บอกว่ามันเดือดนะบางที่ก็บอกว่ามันอยู่บนกองไฟนะเป็นอย่างไรนะครับข่าวแปล ต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ตะวันออกกลางนะครับบนไฟขณะที่สี่ชาติอาหรับนะครับถูกทุบโดยบรรดาการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตะวันออกกลางนะครับบนปากเหวขณะที่บรรดาการโจมตีขีปนาวุธต่างๆการโจมตีทางอากาศได้พุ่งขึ้น บรรดาการโจมตีหลายครั้งนะครับในหลายประเทศ อิสราเอลโจมตี ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านสหรัฐนะครับโจมตีกบฏฮูตี กลุ่มทหารนะครับที่เชื่อมโยงอิหร่านนะครับระดมหาขีปนาวุธนะครับใส่ฐานทัพสหรัฐในอิรัก กองกำลังนะบัญชาการส่วนกลางนะครับของสหรัฐนะได้โจมตีนะครับขีปนาวุธต่อต้านเรือลูกหนึ่งของฮูตีนะครับในวันเสาร์ ขีปนาวุธลูกนั้นนะครับได้มุ่งหมายเข้าสู่อ่าวเอเดนและได้เตรียมพร้อมนะครับที่จะยิง เซนคอมนะครับได้กล่าว การโจมตีนั้นนะครับเป็นครั้งที่สี่นะที่ทำการพุ่งเป้าหมายต่อบรรดาขีปนาวุธต่อต้านเรือของฮูตี เหนือในช่วงสองวันที่ผ่านมา สหรัฐโจมตีกบฏฮูตีกล่าวโดยศูนย์บัญชาการส่วนกลางสหรัฐว่า กองกำลังสหรัฐนะครับได้กำหนดขีปนาวุธนั้นที่ถูกปรากฏว่าเป็นภัยคุกคามหนึ่งต่อบรรดาเรือพาณิชย์ และเรือรบสหรัฐในภูมิภาคนั้น และตามมาด้วยได้โจมตีและทำลายขีปนาวุธนั้น นะครับในการป้องกันตนเอง นับแต่อิสราเอลนะครับได้บุกรุกรานกาซากบฏฮูตีได้โจมตีบรรดาเรือต่างๆจำนวนหนึ่งในทะเลแดงกลุ่มฮูตีนะครับได้เชื่อมโยงบรรดาการโจมตีของพวกเขากับสงครามของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา กบฏฮูตีนะครับที่มีฐานที่ตั้งในเยเมนกล่าวอ้างเป้าหมายของพวกเขาคือบรรดาเรือต่างๆที่ผูกโยงและเชื่อมโยงกับอิสราเอล แต่กองกำลังอาสาที่หนุนหลังโดยอิหร่านนั้นยังได้โจมตีบรรดาเรือที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับอิสราเอลในทะเลแดงด้วย ในการโต้ตอบนะครับต่อนะบรรดาการโจมตีทะเลแดงสหรัฐและเหล่าพันธมิตรของพวกเขานะครับได้โจมตีกบฏฮูตีในเยเมน ก่อนหน้าสัปดาห์นี้นะครับสหรัฐนะได้ ทำการกำหนดใหม่นะต่อกองกำลังอาสาของฮูตีนะว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย กบฏฮูตีนะครับได้กล่าวว่าการโจมตีต่างๆนั้นในทะเลแดงจะไม่ยุติจนกว่าอิสราเอล หยุดพักสงครามของพวกเขาต่อกาซา การโจมตีต่างๆนั้นต่อบรรดาการขนส่งทางเรือทะเลแดงได้มีผลกระทบร้ายที่รุนแรง ต่อการค้าระหว่างทางตะวันออกและตะวันตก ราคาน้ำมันนะครับยังได้เพิ่มสูงขึ้นในการตื่นขึ้นนะครับของการโจมตีต่างๆต่อบรรดาการขนส่งทางเรือนานาชาติในทะเลแดงอีกด้วยนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็บ่งบอกว่าขณะนี้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ย มันร้อนจริงๆนะ เขาใช้ว่าอยู่บนไฟเลยนะครับเพราะมีสี่ชาติอาหรับนะถูกทุบโดยบรรดาการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายในหนึ่งวันอ่ะโอ้ยิงกันอุตลุด นะก็มีการโจมตีฮูตีในเยเมนนะโดยกองกำลังสหรัฐ นะครับมีการยิงนะโจมตีซีเรียนะครับโดยอิสราเอลนะครับแล้วก็ในอิรักเนี่ย นะกลุ่มกองกำลังที่หนุนอิหร่านนะครับก็ยิงใส่กับนะฐานทัพสหรัฐอย่างเงี้ยนะครับมัน เหมือนมาลุมมาตุ้มอ่ะนะตะลุมบอลกันในตะวันออกกลางนะครับเขาถึงบอกว่าโอ้โหมัน มันเดือดนะมันอยู่บนไฟ ขณะที่เจ้าหน้าที่ของอิหร่านนะครับก็ถูก นะการโจมตีทางอากาศจากอิสราเอล นะที่ดามัสกัสเนี่ยนะเสียชีวิตไปหลายนายนะครับ ก็ทำให้ความร้อนแรงนะในตะวันออกกลางเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะต้องจับตาสถานการณ์จริงๆนะครับว่ามันจะร้อนแรงไปกว่านี้หรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ